ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทั้งในและนอกโลกทุกคนทุกท่านกันเหมือนเดิมนะครับผม ก็แบบวันนี้ผมก็แบบไม่ได้ cast เกมนะฮะ ก็จะลองวาดรูปเกมเกมหนึ่งที่แบบกำลังเป็นกระแสบูมอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็ Among Us นะฮะ ก็แบบผมเป็นการจับมือถือมาวาดครั้งแรกนะฮะ อันนี้คือวาดในมือถือเหมือนกัน ถ้าแบบไม่สวยก็นิดนึงนะ ก็เป็นการวาดครั้งแรกแล้วกันนะฮะ ก็ปกติเลยผมก็จะไม่ค่อยวาดรูปอยู่แล้วนะฮะ ก็หาโอกาสยากที่ผมจะวาดรูป เห็นในคลิปอื่นๆฮะ ที่แบบมันวาดรูปฟรีฟายบ้าง วาดรูปชุดโน้นชุดนี้ชุดนั้นแบบ ออกมาสวยนะ บอกเลยผมไม่ได้วาดนะฮะ ผมแค่ไปถ่ายตัดต่อแค่นั้นเอง ผมเป็นตากล้องเฉยๆ อันนั้นคือน้องผมวาดนะฮะ ก็เขาก็มีช่องอยู่ใน TikTok นะฮะ ก็ TTL นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เขาเรียกอะไรอ่ะ Among Us ใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็แบบวาดมั่วๆไปเลยฮะ วาดตามจินตนาการตัวเองไปเลย ที่จริงแล้วเกมนี้นะมันก็เป็นเกมนานแล้วใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะออกมานานแล้วฮะ แล้วก็แบบกลับมาเป็นกระแสฮิตกันอีกครั้งฮะ เอาละ ตอนนี้ก็สีแดงแจ๊ดไปเลย ก็จะมีตรงนี้นิดนึง เขาเป็นหน้ากากหรือว่าอะไรสักอย่างใช่ไหมฮะ ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม เอาละนะ ตอนนี้ก็เลือกสีไปเลย ผมก็ใช้โปรแกรมนี้ครั้งแรกนะฮะ ชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะ ถ้าอยากจะได้ลิงก์ดาวน์โหลดอะไรยังไง เดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ให้นะ สำหรับคนที่ต้องการนะฮะ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะว่าเป็นยังไงกันบ้าง หรือว่าใครวาดสวยๆยังไงก็แบบมาพูดคุยกันได้นะฮะ รู้สึกว่าเกมนี้จะมีการทำ quest ทำอะไรบางอย่างภายในเกมใช่ไหม แล้วก็จะมี impostor นะฮะ ที่แบบคอยมาปั่นผู้คนผู้เล่นกันฮะ แล้วก็แบบคอยมาฆ่าคนใช่ไหม ก็เกมนี้ผมก็เล่นไม่บ่อยนะฮะ เล่นบางครั้งเองกับเพื่อนแบบสนุกสนุกขำๆฮะ ก็แบบเล่นทีไรนี่ปั่นกันกระจายเลยฮะ เรียกว่าเป็นเกมทำลายมิตรภาพเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่ายังงงๆกับโปรแกรมนิดหนึ่งฮะ มันใช้ยังไงเนี่ย อ๋อ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับปรับเส้นปรับอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองปรับแต่งๆไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็แบบไม่เคยใช้เหมือนกัน อ้าว สีหายเฉย สีหาย อย่าผวนฮะ อย่าผวนเป็นอันขาดเลย เอาละฮะ ผมว่าผมน่าจะต้องเปลี่ยนสีใหม่นะฮะ มันทำยังไงเนี่ย สีอะไรดี สีอะไรดีท่านผู้ชม ช่วยเลือกหน่อย หรือว่าสีนี้แล้วกัน มันค่อยดูเป็นเขาขึ้นมาหน่อย ถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองข้างใช่ไหม เรียบร้อยฮะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จไป1ตัวนะฮะ ก็เป็นอะไรเป็นนักบินอวกาศหรือว่าตัวอะไรอย่างอะแต่ผมดูเหมือนหัวแม่มือเลยนะฮะผมวาดออกมาเป็นหัวแม่มือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้น่าจะเติมอะไรสักนิดหน่อยนะฮะ อ้าวกำลังงงอยู่พอดีเลยเอามันเติมยังไงเนี่ย อ๋อพอจะเก็ตแล้วฮะทำเส้นบางๆแบบนี้แค่เลยระบายลงไป มันเป็นเหมือนกับแสงสะท้อนว่าเงาสะท้อนอะไรอย่างกับตรงนี้ผมจินตนาการเองนะว่ามันเป็นเหมือนกับหน้ากากที่เป็นแก้วๆนะฮะ ก็น่าจะแบบต้องมีอะไรสะท้อนแบบวิ่งวังวิ่งวังซ้อนแบบ4ตัวออกมาแบบนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองลบซ้อนที่เกินออกไปนิดหน่อยนะฮะ ผมก็ใช้ครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าใครเคยใช้แอปแบบนี้เห็นหน้าตาคุ้นๆแบบนี้มาสอนผมใช้บ้างก็ได้นะฮะ ตอนนี้ผมเติมสีใหม่เข้าไปละ แดงแจ๊ดกว่าเดิมเลย ก็ผมว่าเดี๋ยวเขาน่าจะเหงานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเติมอีกตัวหนึ่งก็ได้นะฮะ แบบเป็นลูกๆอะไรแบบนี้ เผื่อแบบเขาอยู่คนเดียวเขาเหงาแบบได้คุยกับลูกอะไรแบบนี้นะฮะ ด้านบนก็เดี๋ยวลองใส่อะไรให้มันรกๆเข้าไปก่อนนะฮะ ผมว่ามันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะฮะ จากเดิมที่แบบหัวแม่มือนะฮะ เดี๋ยวเติมฐานไปหน่อยเป็นพื้นนะ เดี๋ยวเขาจะลอยได้นั่นเอง ถ้าไม่มีพื้นนะฮะ บอกเลยอันนี้คือการด้นสดนะฮะ วาดแบบสดๆเลย ก็แบบไม่มีคลิปอะไรจะลงนานแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดถึงนะฮะ ผมก็คิดถึงท่านผู้ชมเหมือนกัน ก็เลยแบบอยากจะลองแบบสิ่งที่ยังไม่เคยทำไงแบบ มาจับมาเล่นเกมอะไรมันก็แบบมันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันก็น่าเบื่อไปนิดนึง ผมก็เลยจะลองมาแบบวาดรูปแบบนี้นะฮะ ก็เห็น2คลิปที่แล้วที่น้องผมได้วาดรูปแล้วก็แบบมาลงในช่องผมนะ ก็ รู้สึกว่ายอดวิวก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ก็แบบถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้แบบคนละ1ครั้งก็ได้นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมวาดรูปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้าแบบมันไม่เกินความสามารถของผมนะฮะ ย้ำนะถ้าไม่เกินความสามารถของผมเดี๋ยวผมจะลองแบบ เอาไปวาดดูนะฮะ อาจจะออกมาเป็นแบบหัวแม่มือแบบนี้ก็แบบอย่าว่ากันนะฮะ ผมก็แบบ ไม่เคยวาดรูปอ่ะ ก็คิดสภาพแบบคนไม่เคยวาดรูปนะ วาดได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละ ใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้แหละ ก็จะไปดูช่องอื่นที่แบบเขาวาดเก่งๆนะแบบ แล้วอย่ามาเทียบกับของผมนะ ผมว่าของผมนี่คือแบบ อะไรสักอย่าง เอาละฮะ เดี๋ยวก็จะเติมหมวกไปนะฮะ สีอะไรดีท่านผู้ชม สีเขียวดีไหม ว่าจะเป็นสีแดงๆ สีเขียวๆยังไง ถ้าพ่อเขาเป็นสีแดง สีชมพูดีกว่า ถ้างั้น โอเค แล้วทีนี้หมวกกับไอ้ด้านหลังนี่เขาเรียกอะไรนะ เป็นถังออกซิเจนหรือว่าอะไรอย่าง นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เอาล่ะสีอะไรดีท่านผู้ชม สีออกหวานแหววไปแล้วก็หวานแหววให้สุดแล้วกันนะฮะ โอเค หวานแหววกันจัง สลับสีสักหน่อยโอเคครับผม หมวกสีอะไรดีผมว่าผมต้องออกไปโทนเขียวๆบ้างแล้วล่ะ Among Us นี่คือแบบมันก็มีหลากสีมีให้เลือกหลายอันนะฮะ แล้วแต่ใครจะเครียดยังไงก็ได้นะฮะ สีเขียวไปเลย เรียบร้อยฮะ นี่ก็เริ่มออกมาเป็นรูปร่างแล้วฮะเดี๋ยวผมจะเติมฐานให้เขาอีกหน่อยนะฮะ เป็นแบบแสงเงาแบบนิดนึง ผมก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้นะ ก็นิดนึงถ้าแบบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม ก็อย่างที่บอกอ่ะคนไม่เคยวาดรูปนะฮะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญละ ใช้คำว่าบุญละ เอาละนะเดี๋ยวเติมเข้าไปเรื่อยๆก็ถ้าใครอยากจะวาดรูปแบบนี้ก็สามารถวาดกันได้นะผมว่ามันก็วาดง่ายดีนะฮะ ไอ้สวยไม่สวยก็แบบเรื่องหนึ่งนะฮะ โอเค เติมตรงนี้เข้มเท่าไหร่ดี โอเค ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับหน้ากากนะฮะ ลองดูมันก็โอเคมันก็ได้อยู่นะมันเหมือนกับหัวแม่มือยังไงไม่รู้นะฮะ โอเคได้ละ เดี๋ยวผมก็จะลองเขียนชื่อช่องผมลงไปแล้วกันนะฮะ SnowBrownTV ก็สีอะไรดีผมชอบสีน้ำเงินก็สีน้ำเงินแล้วกันนะ ผมว่าสีน้ำเงินก็ดูเรียบร้อยดูสุภาพดีนะฮะ ไปแล้วครับผม เรียบร้อยฮะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยฮะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมวาดอะไรก็เชิญด้านล่างได้เลยนะฮะ มาคอมเมนต์ก็ได้นะฮะแบบคิดว่าหัวแม่มือหัวแม่เท้ายังไงก็ ด้านล่าง วันนี้ก็ขอสวัสดีและบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะฮะจะวาดอะไรก็คอมเมนต์